ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนกระต่ายพีพีโดนแดดเผา
โอ้ว้าว
อ๋อ
มาเลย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 
แสงแดดแรงมากเลย ระวังอย่าให้โดนแดดเผานะ
แทน หัวหน้าครับผมเตรียมพร้อมแล้ว
ว้าวครีมกันแดดเยอะมากเลย โย โอ้โห โยไม่นะ โอ้
ชายหาดฉันมาแล้ว
ชายหาดชายหาด
อุ้ยโอ้ ลูกรัก อย่าลืมทาครีมกันแดดนะ
โอเค ครีมกันแดดครีมกันแดด
ไม่มันเหนียวเนอะ
กระต่ายพีพีเธอต้องทานะ ไม่งั้นจะโดนแดดเผา
ใช่แล้วเราก็ทา
ฉันไม่กลัวแดดหรอกไปเล่นกัน
กระต่ายพีพีเดี๋ยว โอ้ย
โอ้แขนฉันเจ็บนิดหน่อย
พี่ เล่นบอลเล่นบอล
มาแล้ว เฮีย โอ้ เจ็บจังรู้สึกเหมือนผิวหนังไหม วันนี้ร้อนไปหรือเปล่า
กระต่ายพีพีเธอ
มีอะไรหรอโอ้โอ้ เกิดขึ้นได้ไงเนี่ย ทำไมพวกนายไม่เป็นไร
เพราะพวกเราทาครีมกันแดดไง
โอ้ โอ้ แล้วทำไมพวกนายไม่เป็นไร
พวกเราเป็นหุ่นยนต์ ไม่ต้องใช้ครีมกันแดด แม่นแม่น
จริงด้วย
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เจ็บจัง อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันโดนแดดเผา ฉันต้องกลับแล้วมันร้อนมาก มื อฉัน โอ้เฮ้ เฮ้ ถ้าฉันเดินใต้เงาเมฆฉันก็โอเค เฮ้ เฮ้โอ้โอ้ ไม่นะ ว้าวสายร้อนสุดๆ ฉันเดินตามเงาของเขาได้
โอ้เอาละขอฉัน warm up ก่อน ซ้าย ขวา ยืดเส้นโอ้
แสงแด
ไอศครีมไอศครีม
ด รถไอศครีมฉันจะไปซ่อนตรงนั้น มีเครื่องปรับอากาศดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
อย่าขยับสิ
ดูเหมือนเขาจะถูกแดดเผานะไปดูกันเถอะ
โอเคครับ
ไม่จริงวิ่งมาผิดทางนี่ ทำไงดี โอ้ร่มกันแดด ขอบคุณพระเจ้า
เขาอยู่ตรงนั้น
ว่ายน้ำได้เร็วกว่าเฮ้ย โอ้ยผิวฉันเจ็บมาก ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย
ไม่นะเขาจมน้ำแล้วเฮ้ย โดบี้
มาแล้วเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวหน้ารับไป
เขาโดนแดดเผาพาเขาไปโรงพยาบาลเร็ว ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ ถ้าเธออยู่กลางแดดนานเกินไป ผิวอาจจะไหม้ได้ ผิวจะแดงและเป็นตุ่มน้ำ ดังนั้นเวลาเล่นข้างนอก อย่าลืมทาครีมกันแดด เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง นี่คือวิธีป้องกันแสงแดด